สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ผมนะครับ CoCoRi TV เรามาอยู่เกมเช่นเคยเกมนี้ SUMO Story ใช่เปล่าไม่รู้ล่ะโอเคครับด่าน เขียอะไรไม่รู้ มาลองดูกันเลยโอ้ นี่ท้าแม่งไฟก่อนเลยอุ๊บเอ้ยมึงจะเอาเหรอ ดูสภาพแล้วไม่น่าได้ฮะ ลุกขึ้นแล้วโอ้ยกูเซเอาไอ้สลัดไอ้เชี่ยไอ้ กวก เอาใหม่คุณผู้ชม นี่ มาดู มึงจะเอาเหรอเฮ้ยโอ้โหแม่งโอ้โห อีกแล้ว กูเป็นผู้โชคดีอีกแล้ว ตามกูมาได้แล้วมึงเอ้าโอ้ยโอ้โหกูล้มอยู่ข้างล่างเลย นั่นแหละเอ้ยกูจะได้ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย แล้วมันได้ทำอะไรวะ เอ้ยโอ้โหเอาใหม่เริ่มใหม่ ฮึบฮึบ ไปแล้วกูไปแล้วเอ้ยมึง โอ้โห <laughs> ยิ้มมันนะยิ้มมัน นี่อ้าว โอ้ดู ตกอ้าว เคลียร์ชั้นสองชั้นนะครับ เอาไปเนี่ยลองดูปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวมองไม่เห็นอ้าวมึงจะไฟเหรอะฮะ อึ๊บ โอ้ย ทำไมมันชนะวะ ตัวกูกินข้าวไม่พอแล้วไง เอ้ยเอ้ยโอ้โห สกัดขา <laughs> อีโอ้ยโอ้ยแม่งไอ เชี่ยแม่งกวนตีน กูเอาบ้าง เอา แม่งเอ้ย มึงมาเซ่จะเดินไปไหน มึงเป็นคู่ปรับกับกู ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไปเยอะ ไม่ต้องห่วงกูจะลงไปกับมึง ไม่ต้องห่วงกูจะไปกับมึง เรารักกันนะครับ ก็ โอเคเริ่มใหม่ ฮึบโอเค ฮึบ กูไปละเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บใจเย็นอีหนู โอ้ยโอ้ย เฮ้ยรอแป๊บไอ้หนูรอแป๊บรอแป๊บอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ โอ้โหแม่งเอ้ย เหมือนแม่งเต้น popping อ่ะคุณผู้ชมไร้กระดูกเลย เกมเฮียเนี่ยเอ้าเป็นลมเหรอง่วงก็ไม่บอก สกัดสกัด อึ๊บเออโอ้โหมึงจะให้กูลุกไหม อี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  แม่งหัวเราะกวนตีนว่ะ มาครั้งสุดท้ายแล้วมึงจบคลิปนี้ละมึงเดินมาหากูนี่เป็นไง เห็นท่ากูไหมเมื่อกี้ ฮึบฮึบอึ๊บนี่อึ๊บท่าไม่ตายฮึบปุ๊บ อุ้ยโอ้โห อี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 เหี้ยอะไรฮะ อือ โอ้ยนี่ก็กวนกูจังเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก็แล้วกันแม่งเอ้ย ตัวเหี้ยนี่แม่งกวนตีน จริงๆเป็นลมและกูบายบาย